ห้าสิบเก้า ปี ภาพยนตร์ ยี่สิบห้า ภาค จากนิยายและเรื่องสั้น สิบสี่ เล่ม เขาคือตัวละครสายลับที่มีคนรู้จักนึกถึงมากที่สุด และประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลก beartaiBUZZ ขอพาทุกท่านไปพบกับเรื่องราวของชายหนุ่ม ผู้ยืนอยู่หน้ารังเพลิงปืน จากปลายปากกาของอดีตสายลับตัวจริง สู่ตัวละครสายลับยอดเสน่ห์ที่กลายมาเป็นตำนาน ในฐานะสายลับอังกฤษ รหัส ศูนย์ศูนย์เจ็ด ผู้มีนามว่า เจมส์ บอนด์
The name's Bond. James Bond.
เอียน แลงแคสเตอร์ เฟลมิง หรือเอียน เฟลมิง เจ้าของผลงานนิยายแนวนักสืบชุดเจมส์ บอนด์ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปด ณ ย่านเมแฟร์ กรุงลอนดอน ประเทศอังกฤษ เขาเติบโตท่ามกลางสังคมชั้นสูง เพราะปู่ของเขาคือเจ้าของสถาบันการเงิน และมีพ่อผู้ล่วงลับเป็นสมาชิกวุฒิสภา เอียนเป็นลูกชายคนที่สองจากพี่น้องทั้งหมด สี่ คน เขาได้เข้าเรียนในโรงเรียนชั้นนำของอังกฤษหลายแห่ง แต่ก็ต้องถูกเชิญออก เพราะเขามักมีพฤติกรรมแหกคอก ทั้งตัดผมผิดระเบียบ โดดเรียน ขับรถเล่น และเรื่องชู้สาว ทำให้ครอบครัวและโรงเรียนปวดหัวอยู่เป็นประจำ จนทำให้แม่ของเขาตัดสินใจส่งเขาไปเรียนภาษาที่ประเทศออสเตรีย เพื่อเป็นการดัดนิสัย ซึ่งทำให้เขาได้พบกับพรสวรรค์ในด้านการเขียนเป็นครั้งแรก หลังจากเรียนจบ เอียนกลับมาที่ลอนดอน และได้ทำงานในตำแหน่งกองบรรณาธิการ สำนักข่าวรอยเตอร์ สอง ปี เขาได้มีโอกาสบินไปสหภาพโซเวียตหลายครั้ง เพื่อสืบข่าวด้านการทหารให้กับกระทรวงต่างประเทศ โดยอ้างว่าเขาไปเขียนบทความเศรษฐกิจก่อนที่เขาจะเปลี่ยนมารับตำแหน่งเลขาผู้อำนวยการข่าวกรองของกรมข่าวราชนาวีอังกฤษ ในช่วงระหว่างสงครามโลกครั้งที่สอง จนกระทั่งเมื่อเอียนมีโอกาสบินไปประชุมที่ประเทศจาไมกา เขาได้พบกับบ้านหลังหนึ่ง ที่เขาตั้งใจจะเป็นที่พำนักและใช้สำหรับทำงานเขียน หลังสงครามจบ เขาจึงถือโอกาสลาพักร้อนสองเดือน ในช่วงฤดูหนาวของทุกๆปี เพื่ออุทิศให้กับการทำงานเขียนหนังสือที่เขามีความชอบและสร้างเรื่องราวของสุดยอดสายลับที่เก่งกาจที่สุดในโลก ณ บ้านเก่าแก่ใกล้ภูเขาที่เขาขนานนามว่า Golden Eye ผลจากการทำงานเขียนเป็นกิจวัตรประจำวัน และเขียนรวดเดียวไม่มีการตรวจทาน ทำให้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ผลงานนิยายเจมส์ บอนด์เล่มแรกในชื่อตอน Casino Royale ก็ได้รับการตีพิมพ์เป็นครั้งแรก หลังจากใช้เวลาเขียนเพียง สอง เดือน โดยเอียนได้ไอเดียของนิยาย เมื่อตอนที่เขาทำงานที่กรมข่าวทหารเรือ โดยเฉพาะตัวละครเจมส์ บอนด์ที่เฟลมิงหยิบเอาบุคคลรอบตัวนักสืบชื่อดังระดับโลก รวมทั้งบางส่วนเสี้ยวจากชีวิตของเขาเอง ผสมกับจินตนาการ จนได้เป็นสุดยอดสายลับ สังกัดหน่วยราชการลับของอังกฤษ เอ็ม ไอ ซิกซ์ ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตร ผมดำ ตาสีเทาอมฟ้า ฉลาด เปี่ยมเสน่ห์ หรูหรา พิษสงรอบตัว เก่งกาจการต่อสู้ มีเครื่องมือทันสมัย และเป็นเพชฌฆาตนักฆ่ามือฉมัง รวมทั้งตัวละครหลักอื่นๆ ก็ล้วนแล้วแต่ถูกสร้างขึ้นจากบุคคลรอบตัวของเอียนทั้งสิ้น ส่วนที่มาของชื่อเจมส์ บอนด์มาจากชื่อของนักปักษีวิทยาชาวอเมริกัน ผู้เขียนหนังสือดูนก Birds of the West Indies เอียนผู้โปรดปรานการดูนก ประทับใจชื่อเจมส์ บอนด์เพราะเป็นชื่อที่สั้น จำง่าย ทื่อๆ ดูน่าเบื่อ ไม่โรแมนติก ซึ่งเอียนต้องการจะสื่อว่าแม้เจมส์ บอนด์จะเป็นผู้ชายที่มีแต่เรื่องไม่ธรรมดา แต่โดยเนื้อแท้เขาเป็นเพียงผู้ชายธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้น ส่วนรหัสประจำตัว ศูนย์ศูนย์เจ็ด ที่มีเลข ศูนย์ศูนย์ อันหมายถึงการอนุญาตให้ฆ่าได้โดยไม่ผิดกฎหมายนั้น มีที่มาสองทฤษฎี บ้างก็ว่าเป็นรหัสจ่าหน้าของซองจดหมายที่ส่งให้กับราชินีอลิซาเบธที่หนึ่ง หมายถึงจดหมายที่ส่งถึงพระราชินีพระองค์เดียวเท่านั้น ส่วนอีกทฤษฎีบอกว่ารหัส ศูนย์ศูนย์เจ็ด นั้นมาจากรหัส ศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์ ซึ่งเป็นรหัสทางการทูตของเยอรมันที่กองทัพอังกฤษถอดรหัสได้ในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ที่หมายถึงการแสดงความยินดีในด้านการข่าวทหาร เอียนอุทิศชีวิตให้กับการเขียนนิยายเจมส์ บอนด์ที่ตีพิมพ์ออกมาในทุกๆปี จนกระทั่งเสียชีวิตจากโรคหัวใจวาย เมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ในวัย ห้าสิบหก ปี เหลือไว้แต่ผลงานหนังสือนิยายชุดเจมส์ บอนด์ สิบสอง เล่ม และรวมเรื่องสั้นอีก สอง เล่ม อัลเบิร์ต อาร์ บล็อกโคลี ผู้อำนวยการสร้าง เจ้าของบริษัทผลิตภาพยนตร์ Eon Productions แห่งประเทศอังกฤษ และแฮร์รี่ ซอลแมน โปรดิวเซอร์ภาพยนตร์ มีไอเดียอยากทำภาพยนตร์ที่มีกลิ่นอายความเป็นอังกฤษอย่างเต็มเปี่ยม เขาจึงติดต่อขอซื้อลิขสิทธิ์นิยายเจมส์ บอนด์ของเอียน เฟลมิง แต่หลายสตูดิโอกลับปฏิเสธให้ทุนสร้าง เนื่องจากมันมีความเป็นอังกฤษมากเกินไป และมีเนื้อหาทางเพศที่โจ่งแจ้ง จนกระทั่งสตูดิโอ เอ็ม จี เอ็ม ได้ให้ทุนสร้างหนังสายลับ ศูนย์ศูนย์เจ็ด เรื่องแรก ด็อกเตอร์โน หรือในชื่อไทย พยัคฆ์ร้าย ศูนย์ศูนย์เจ็ด ด้วยทุนสร้างจำกัดเพียง หนึ่ง ล้านเหรียญสหรัฐ และได้ออกฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง หลังจากออกฉาย ด็อกเตอร์โน สามารถทำรายได้อย่างถล่มทลาย ทั้งในอังกฤษและทั่วโลก กลายเป็นแม่แบบหนังแนวสายลับของวงการภาพยนตร์โลกในเวลาต่อมา ตลอดระยะเวลากว่า ห้าสิบเก้า ปี ภาพยนตร์เจมส์ บอนด์ทั้ง ยี่สิบห้า ภาค มีนักแสดงที่เคยรับบทบาทสายลับ ศูนย์ศูนย์เจ็ด มาแล้ว หก คน ได้แก่ ชอน คอนเนอรี ผู้รับบทเจมส์ บอนด์ถึง เจ็ด ภาค ได้แก่ ด็อกเตอร์โน From Russia with Love Goldfinger Thunderball ที่ได้รับรางวัลออสการ์ตัวแรก You Only Live Twice ก่อนจะกลับมารับบทอีกครั้งใน Diamonds Are Forever รวมถึงหนังเจมส์ บอนด์นอกค่ายอย่าง Never Say Never Again ด้วยเสน่ห์และการแสดงอันเฉิดฉาย ทำให้เขากลายเป็นต้นแบบของเจมส์ บอนด์ อีกทั้งหนังเจมส์ บอนด์ เจ็ด ภาคแรก ก็ยังกลายมาเป็นบรรทัดฐานสำหรับหนังเจมส์ บอนด์ภาคต่อๆมาอีกด้วย จอร์จ ลาเซนบี นายแบบชาวออสเตรเลีย กลายมาเป็นเจมส์ บอนด์คนที่สองใน On Her Majesty's Secret Service แม้พรสวรรค์ด้านกีฬา จะส่งให้เขาได้เซ็นสัญญารับบทเจมส์ บอนด์ถึง เจ็ด ภาค แต่ด้วยความรู้สึกอิ่มตัว เขาจึงเลือกที่จะฉีกสัญญา กลายเป็นผู้รับบทเจมส์ บอนด์ที่มีโอกาสได้แสดงเพียงภาคเดียวเท่านั้น โรเจอร์ มัวร์ ผู้รับบทเจมส์ บอนด์คนที่สาม เป็น เจ็ด ภาคที่เริ่มมีความเปลี่ยนแปลงใหม่ๆ ตั้งแต่บุคลิกและรสนิยม และบทที่แตกต่างจากฉบับนิยาย รวมถึงภาพลักษณ์นักรักผู้เปี่ยมไปด้วยสีสันและอารมณ์ขัน ทั้งใน Live and Let Die The Man with the Golden Gun ที่ถ่ายทำบนเกาะตะปูจังหวัดพังงา The Spy Who Loved Me Moonraker หนังภาคเดียวที่กลายเป็นหนังไซไฟ For Your Eyes Only Octopussy และ A View to a Kill สายลับ ศูนย์ศูนย์เจ็ด คนที่สี่ ทิโมธี ดาตัน แม้จะได้รับบทสายลับบอนด์เพียง สอง ภาค คือ The Living Daylight และ License to Kill พร้อมกับภาพลักษณ์เจมส์ บอนด์ในมาดลุ่มลึกจริงจัง ภายใต้เนื้อเรื่องที่ซีเรียส ที่ทำให้หลายคนรู้สึกว่ามันซีเรียสเกินไป เพียร์ส บรอสแนน สายลับ ศูนย์ศูนย์เจ็ด คนที่ ห้า แม้ภาค Golden Eye จะเป็นภาคเดียวที่ได้รับคำชมมากกว่าอีก สาม ภาค ทั้ง Tomorrow Never Dies ที่ได้กลับมาถ่ายทำในเมืองไทยอีกครั้ง รวมทั้ง The World Is Not Enough และ Die Another Day แต่การรับบทบาทสายลับบอนด์ผู้เต็มเปี่ยมไปด้วยเสน่ห์ สุภาพ และความไฮเทค ก็ทำให้เขาได้รับคำชื่นชมอย่างล้นหลาม และเจมส์ บอนด์คนที่ หก แดเนียล เครก ที่แม้ว่าจะเป็นเจมส์ บอนด์คนเดียวที่ไม่ตรงกับต้นฉบับนิยาย เพราะมีตาสีฟ้า ผมสีบรอนซ์ และส่วนสูงน้อยที่สุด ทำให้กระแสของเขาออกไปทางแง่ลบ แต่ด้วยบทบาทเจมส์ บอนด์ที่มีความเป็นมนุษย์มากขึ้น ไม่เน้นอาวุธไฮเทค และแอบแฝงความโหดไว้ใต้บุคลิกที่เฉียบคม ทำให้ทั้ง Casino Royale รวมทั้ง Quantum of Solace Skyfall ที่ทำรายได้สูงที่สุดในทุกภาค และ Spectre กลายเป็นภาพลักษณ์อันสดใหม่ของเจมส์ บอนด์ ก่อนจะปิดฉากการรับบทเจมส์ บอนด์อย่างสมบูรณ์ในภาคที่ ยี่สิบห้า No Time to Die และนี่คือเรื่องราวของเจมส์ บอนด์ ตำนานยอดสายลับ พยัคฆ์ร้าย ศูนย์ศูนย์เจ็ด สุดท้ายนี้อยากให้ beartaiInside นำเสนอเรื่องราวของแบรนด์ระดับโลกแบรนด์ไหน หรือบุคคลสำคัญระดับโลกคนใด คอมเมนต์บอกเราได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน ขอได้รับความขอบคุณจาก beartaiBUZZ